ก็เดินทางมาถึงวันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 แล้วนะครับ เราก็วนกันมาเจอกันในศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ก็ ชกกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง True4U กฎหมายเลข 24 นะคู่แรกเนี่ย เด่นเพชรดาบทิศบางรักนะครับชกในพิกัด 119 ปอนด์กับเพิงพยัคฆ์ภูหลวง แล้วก็ณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ชกในพิกัด 132 ปอนด์กับยอดเสกสรรสิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัย แล้วก็คู่ที่ 3 ดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยเรนเจอร์ยิมชกในพิกัด 119 ต่อ 120 ปอนด์กับอินซีเหล็กเพชรแสงทองนะครับ แล้วก็คู่เอกของรายการนิโรธจิตอาสาบางแก้วชกในพิกัด 122 ต่อ 123 ปอนด์กับน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับ เมื่อวานเนี่ยก็เข้าเต็มกันอีกแล้วนะฮะ2 วันติดต่อกันตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ เข้าเต็มทุกคู่เลยนะครับ ก็ไปชกกันที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ ตัวแรกก็เป็นทางด้านมุมน้ำเงินนะครับคู่ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็เป็นฝ่ายมุมแดงทั้งนั้นเลยที่ชนะนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะฮะวันนี้เราก็จะลุยกันในศึกมวยมันเหมือนเดิมนะครับของทุกวันอังคารอยู่แล้วนะครับ ไปดูคู่แรกนะครับ คู่แรกเนี่ยเด่นเพชรดาบทิศบางรักนะครับชกในพิกัด 119 ปอนด์กับเพิงพยัคฆ์ภูหลวงนะครับ ก็ ประวัติของทั้งคู่เนี่ยยัง ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นมวยใหม่ด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ชกกันที่ทางหน้าภูธรมากกว่านะครับ เด่นเพชรเนี่ยชกล่าสุด 28 วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 118 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ชกมาแล้ว 18 ไฟต์เป็นมวยซ้ายครบเครื่องซ้อมที่ดาบทิศบางรักจังหวัดกาญจนบุรีน้ำหนักปล่อยๆ 52 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 112 ถึง 115 105 ปอนด์นะครับพิกัดวันนี้ 119 กว่าช่าง 119.5 ลดไป 0.5 เหลือ 119 นะครับ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เขาในปั้มตีดีนะครับ ความเป็นมวยดีนะครับ เป็นลูกชายพลังเพชรเพชรอาภรณ์นะครับ ก็ส่วนทางด้านเพิงพยัคฆ์ภูหลวงนะครับ ก็ ซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์ภูหลวงนะครับ น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้คือ 54 นะครับ น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 117 นะครับพิกัดวันนี้ 119 นะครับก่อนช่าง 118 นะครับ เหลือ 118 นะครับ ก็ เป็นมวยฝีมือนะครับ มวยเข่านะฮะสามารถ สู้กับมวยฝีมืออาชีพได้เลยนะครับ ความเป็นมวยของเขาก็มีดีพอสมควรนะมาศอกก็คมนะครับสำหรับทางด้านเพิงพยัคฆ์นะครับ ถ้าการพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยเพิงพยัคฆ์เนี่ยพัฒนาฝีมือการชกอยู่แถวพยัคฆ์ภูหลวงมาเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกันนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัตินะฮะดูวันนี้นะครับได้โอกาส ดีที่สุดของเพิงพยัคฆ์คือการได้เปรียบน้ำหนักแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีกว่านะครับความทนทานแข็งแกร่งก็เท่ากันนะครับความพร้อมได้เด่นเพชรความสดช่วงการชกได้เด่นเพชรแรงพละกำลังได้เด่นเพชรนะครับแต่ผมว่าเด่นเพชรประสบการณ์ขึ้นเวทีใหญ่ๆดีกว่านะฮะ เด่นเพชรเนี่ยรูปร่างสูงกว่านะครับไฟล่าสุดของเด่นเพชรแพ้คะแนน บัวเก้ายอดนะครับแพ้นอกยก4ให้กับเพชรศิรินะครับชนะนอกยก4กับเพชรจัดสรรนะครับแพ้คะแนน วันชนะแล้วก็ชนะคะแนนประกายเพชรนะครับชนะนอกยก2กับยอดกิติ ส่วนทางด้านเพิงพยัคฆ์ไฟล่าสุดก็อยู่ในศึกมวยมันวันศุกร์นะครับแพ้นอกยก3ให้กับลุงตะวันอสมโพธนะครับในพิกัด117 ปอนด์นะฮะวันนี้ผมว่าผมจะชี้ไปทางด้านเด่นเพชรมวยสูงยาวเข่าแหลมความเป็นมวยดีของเด่นเพชรดีกว่านะครับหมัดศอกก็คมนะครับขอชี้ไปทางด้านเด่นเพชรนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะฮะ คู่ที่2เนี่ยณรงค์ฤทธิ์นะครับเพชรหนองกี่ชกในพิกัด132 ปอนด์กับยอดเสกสรรสิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัยนะครับเพชรหนองกี่เนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วโอ้โหแต่ว่าฝีไม้ลายมือดีเหมือนกันนะครับลูกถีบลูกเตะลูกขวางเนี่ยดีสุดยอดเหมือนกันนะครับชกล่าสุด1 เดือน 1 วันนะครับก็น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ125พิกัดวันนี้132ก่อนชั่ง131.8หรือ131.8นะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับก็ความเป็นมวยก็พอมีนะฮะขวางหน้าได้นะครับฟันศอกดีนะครับหมัดยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับส่วนทางด้านยอดเสกสรรเนี่ยชกล่าสุด3 เดือน 14 วันอายุ 20 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับ เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีชกมาแล้ว 40 ไฟต์เป็นมวยเข่า มวยบู๊นะฮะ ซ้อมที่ม.ราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลกรัมคุมมา 2 กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 128 ถึง 127 ปอนด์พิกัดวันนี้ 132 ก่อนชั่ง 133.5 ลดไป 1.5 เหลือ 132 เป็นมวยเข่าเชิงนะฮะไม่มีต่อยไม่มีหมัด <laughs> นะฮะ ขวาคอล็อกละตีเด้งตีอย่างเดียวบู๊ดุดันไปแข็งแกร่งนะครับแต่วันนี้มาเป็นฝ่ายต่อเนี่ยก็รอดูความเป็นมวยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอฟังสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ความพร้อมความสดโอ้โหสายตาล็อกแรกมากเลยนะฮะสำหรับ น้องกี่นะครับก็ซ้อมมา 20 วันนะครับ เป็นเสกสรรนี่เหมือนว่าจะ มีความพร้อมกว่านะฮะมีความพร้อมกว่านะครับไม่น่าจะพลาดได้นะครับ การพัฒนาฝีมือการชกอยู่ที่ทางด้านณรงค์ฤทธิ์นะครับวันนี้มวยรองเนี่ยพัฒนาฝีมือการชกต้องดีที่สุดเลยนะครับห้ามพลาดห้ามแพ้นะฮะดูรูปร่างกันแต่ผมว่าความเป็นมวยของยอดเสกสรรนี่ดีกว่านะครับณรงค์ฤทธิ์ไฟล่าสุดแพ้นอกยก4ให้กับพันพยัคฆ์นะครับแล้วก็ชนะน็อกยก3กับพนมกรนะครับชนะน็อกยก4กับเดชอุทัยนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์ตั้ง4ไฟเลย3ไฟเลยนะครับส่วนด้านยอดเสกสรรไฟล่าสุดชนะคะแนนยอดอภิรักษ์นะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรศิลา นะครับเป็นการชนะนอกยก3กับคมอาวุธแพ้คะแนนให้กับเป็นเพชรนะครับ แล้วก็ชนะนอกยก3กับเด็กวังนะฮะ แพ้คะแนนให้กับไก่ทองนะครับ2565เลยนะครับก็ความเป็นมวยเนี่ยผมว่ายอดเสกสรรนี่ยังเป็นมวยดีกว่านะครับแต่ความดุดันของณรงค์ฤทธิ์ก็ดีนะครับ ราคาคู่นี้เนี่ยเปิดมาแบบ เบียดเบียดกันเลยนะครับอาจจะเป็นยอดเสกสรรหรือณรงค์ฤทธิ์เป็นฝ่ายชนะก็ได้นะครับแต่ผมมองแล้วเนี่ย ยอดเสกสรร น่าชนะมากกว่านะครับถึงวันนี้จะมาเป็นต่อแต่ต่อไม่เยอะนะครับต่อไม่เยอะก็ประมาณ 4-5 เท่านั้นเองนะครับส่วนด้านณรงค์ฤทธิ์ก็ 7-8 นะครับประมาณนี้นะฮะก็ไม่เยอะไม่เยอะนะครับยอดเสกสรรดีกว่านะครับขอตัดสินใจไปทางยอดเสกสรรนะความเป็นมวยก็ดีนะครับอาวุธหลากหลายประสบการณ์เยอะนะครับ คู่ที่3ดวงสมพงษ์ MJ Fight Point มวยไทยนะครับไทยเลนเจอร์ยิมนะครับชกในพิกัด119ต่อ120 ปอนด์กับอินซีเล็กเพชรแสงทองนะครับดวงสมพงษ์เนี่ยชกล่าสุด1เดือน4วันอายุ 21 ปีส่วนสูง 166 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชกมาแล้ว 20 ไฟต์เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับซ้อมที่ MJ Fight Point น้ำหนักปล่อยๆ58 กิโลกรัมคุมมา 4 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 118ถึง119 ปอนด์พิกัดวันนี้ 119 ก่อนชั่ง 119 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับส่วนทางด้าน อินซีเล็กนะครับชกล่าสุด 28 วันอายุ 18 ปีส่วนสูง 170 เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับชกมาแล้ว 50 ไฟต์เป็นมวยฝีมือนะครับนอกได้ในดีนะครับซ้อมที่เพชรแสงทองจังหวัดยโสธรนะครับน้ำหนักไปปล่อย 56 กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ 122ถึง114 ปอนด์พิกัดวันนี้ 120 นะครับก่อนชั่ง 120.7 ลดไป 0.7 เหลือ 120 นะครับก็เป็นมวยคุมเชิงดีนะครับสำหรับอินซีเล็กนะฮะมวยเหลี่ยมเชิงดีนะครับยืนได้นะครับถึง 5 ยกแน่นอนนะฮะ การพัฒนาฝีมือการชกเนี่ยทั้งคู่ดีทั้งคู่เลยนะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยผมว่าโอ้โหอินซีเล็กเนี่ยได้เปรียบกับทุกอย่างเสียเปรียบแค่แรงพละกำลังเท่านั้นเองนะฮะตัวรูปร่างนะครับดวงสมพงษ์เนี่ยเป็นมวย มีประสบการณ์เยอะนะครับความเป็นมวยเยอะกว่าอินซีเล็กนะฮะผมว่านะครับ ถึงแม้ประสบการณ์จะ ไม่ใช่ประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์น้อยแต่ความเป็นมวยดีกว่าอินซีเล็กเท่านั้นเองนะครับดวงสมพงษ์ไฟล่าสุดแพ้นอกยกสี่กับซุปเปอร์บอยนะครับชนะคะแนนทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับชนะคะแนนศรีธนชัยนะครับชนะนอกยก5กับแหวนเพชรนะครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับอัลเบิร์ตนะครับในราชดำเนินเวอร์ซีรีนะครับอินซีเล็กในไฟล่าสุดเป็นการแพ้คะแนนให้กับศรีธนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็ชนะนอกยก2กับเพชรสุโขทัยในศึกมวยมันวันศุกร์ชนะนอกยก4กับดีแม็กเจดีมวยไทยยิมนะครับรูปร่างนี่ อินซีเล็กนี่หนากว่านะครับแต่ดวงสมพงษ์เนี่ยผมว่าวันนี้น่าจะมาได้เปรียบ เรื่องความเป็นมวยแล้วก็ความหนักความแน่นความสดใสความพร้อมมากกว่านะครับไม่น่าจะแพ้ในวันนี้นะครับสำหรับดวงสมพงษ์นะฮะคุณที่ขอไปทางด้านดวงสมพงษ์นะครับ คู่เอกของรายการนะครับในช่วงแรกเลยนะครับแต่ช่วงที่2กับช่วง หลังๆแล้วกันนะครับกับโปรแกรมอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยจะวิเคราะห์เท่าไหร่ผมจะวิเคราะห์วันเดียวได้จบคือนอนไม่ต่อถ้าต่อแล้วเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเราจะมีปัญหากันนะฮะ ได้แล้วก็นอนนะครับได้แล้วก็นอนอย่างเดียวนะครับได้แล้วก็ออกไปเที่ยวนะครับ สำหรับคู่เอกนะครับนิโรธจิตอาสาบางแก้วชกในพิกัด122ต่อ123ปอนด์กับน้ำตาเดือดเกียรติชัยน้ำตาเดือดโอ้โห บอกเลยว่าเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับท้องไม่แข็งอย่าเล่นกับน้ำตาเดือดนะครับนิโรธเนี่ยชกล่าสุด21วันอายุ22ปีส่วนสูง167เซนติเมตรเป็นคนจังหวัดพัทลุงชกมาแล้ว100ไฟเป็นมวยเข่ามวยบู๊ซ้อมที่จิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุงชก น้ำหนักปล่อยๆ61กิโลกรัมคุมมา4กิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ122ถึง125ปอนด์พิกัดวันนี้122ก่อนชั่ง 122.3 ลดไป 0.3 นะครับเหลือ122เป็นมวยเข่านะครับมวยเข่าเนี่ยถ้าต่ำกว่า น้ำตาเดือดเนี่ย สู้มวยเข่าไม่ได้นะครับมันต้องไปเล่นวงนอกอย่างเดียวเลยน้ำตาเดือดเนี่ยเขาไม่ใช่มวยวงนอกนะครับเขาเป็นมวยเข่ามวยวงในชนทะเลาะนะฮะมวยเข่ามวยขวาบู๊ดุดันแข้งขวาใส่โต้แรงนะครับ ขวางหน้าดีนะครับดุดันนะครับปลายแข็งแกร่งนะสำหรับนิโรธนะครับดู วิเคราะห์วันนี้นะครับดูการสัมภาษณ์วันนี้ก็หน้าตายิ้มแย้มสดใสนะครับ มี ก็ดูแล้วหน้าตาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่สดชื่นหรือเปล่านะครับส่วนด้านน้ำตาเดือดเนี่ยชกล่าสุด26วันอายุ22ปีส่วนสูง178เซนติเมตรเป็นคน กำแพงเพชรนะครับชกมาแล้ว50ไฟเป็นมวยขวามวยเข่าซ้อมที่เกียรติชัดชัยนะครับน้ำหนักปล่อยๆ61กิโลกรัมนะครับน้ำหนักที่ดีที่สุดคือ126ถึง125ปอนด์พิกัดวันนี้123ก่อนชั่ง 124.5 ลดไป 1.5 เหลือ 123 นะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสัตว์แข้งชนทะเลาะขวางหน้า แรงนะครับ แข็งแรงนะครับปลายแข็งแกร่งนะครับดูความสดใสนะโอ้โหก็มีความสดใสนะครับยิ้มแย้มสดใสนะฮะก็หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับเราอย่าไปว่าเขานะฮะเขามีความสดใสความพร้อมเราต้องดูที่หน้าตาด้วยนักมวยเนี่ยเราต้องดูที่หน้าตาด้วยนะครับเราอย่าไปดูว่าเขาสดใสหรือเปล่ายิ้มแย้มหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่ยิ้มแย้มมาแบบล็อกแรกล็อกแรกเนี่ยก็ เสียเปรียบเราเหมือนกันนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ยากเหมือนกันนะครับเราต้องดูการสัมภาษณ์ด้วยนะครับ การพัฒนาฝีมือการชกนะครับ นิโรธเนี่ยได้ พัฒนาฝีมือการชกมากกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบคุณสมบัติเนี่ยผมว่าทั้งคู่นะครับได้โอกาสดีเท่ากันนะครับวันนี้ผมว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่านิโรธเนี่ยจะได้อาจจะเสียเปรียบแค่ สัดส่วนเท่านั้นเองนะครับก็คู่นี้ เคยเจอกันมานะฮะเคยเจอกันมานานแล้วนะครับ ตอนนิโรธเนี่ยชกล่าสุด ก็ชนะคะแนน1อำนาจนะครับชนะคะแนนเก่งสยามแพ้นอกยก3กับเจริญเงินบุรณามวยไทยแพ้คะแนนเพชรสองแสงนะครับแล้วก็แพ้คะแนนปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับแล้วก็ชนะคะแนน30ล้านนะฮะน้ำตาเดือดเนี่ย ชนะคะแนนเก่งสยามชนะคะแนนมัจจุราชนะครับชนะคะแนน1ล้านเล็กนะครับแพ้คะแนนเพชรเอเชียนะครับ2ไฟนะครับแล้วก็แพ้คะแนนเพชรกาก้านะครับชนะน็อกยก4แพ้น็อกยก4กับศิลธรรม แพ้น็อกยก3กับมณีแดงนะครับแต่ผมขอดูการสัมภาษณ์อีกแป๊บหนึ่งนะ ก็ทั้งคู่นะฮะทั้งคู่เนี่ย ผมว่าสดใสนะฮะแต่สดใสกว่าคือน้ำตาเดือด ความสดใสกว่านะครับแล้วก็ถ่อมตัวนะครับความสดใสกว่านิโรธก็สดใสนะครับแต่เหมือน เขายังมีความกังวลอะไรนิดนึงนะครับ คู่นี้ขอไปเจอกับน้ำตาเดือดแล้วกันนะขอไปเจอกับน้ำตาเดือดนะครับ เราไปดูผลสรุปนะฮะ สรุปในคู่แรกผมขอไปเด่นเพชรนะครับคู่ที่2ขอไปยอดเสกสรรนะครับคู่ที่3ขอไปดวงสมพงษ์ คู่สุดท้ายผมขอวัดใจมวยรองอย่างน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับน่าจะไม่พลาดละกันนะฮะขออย่าพลาดอย่างเดียวเพราะว่า3ไฟติดมาเนี่ยน้ำตาเดือดเนี่ย ทำให้เรามี <laughs> นะฮะพูดยังไงทำให้เรามีพูดอย่างอื่นไม่ค่อยได้นะฮะทำให้เรามีได้เยอะกว่านะครับ3ไฟติดเลยนะครับตั้งแต่ไฟแรกที่ แทงเข่าจนร่วงเลยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานสยามมวยมันด้วยนะครับเป็นการอัดคลิปสดๆนะครับไม่ได้มีสคริปต์อะไรที่แบบพูดลื่นๆแบบคนอื่นนะฮะเป็นการพูดแบบจริงใจนะครับฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นในคลิปนี้ด้วยนะครับ จะได้มีสมาชิกเข้ามาดูกันเยอะๆนะฮะ แล้วก็จะได้ มีกินมีใช้กันตลอดไปนะฮะ ก็วันนี้ขอสวัสดีนะครับ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะ สวัสดีครับ